วันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบนบารมีธรรมพระบรรพจารย์และเหล่านักธรรมอาวุโสท่านเหล่าเฉียนเหรินท่านหลี่เฉียนเหรินเมตตาส่งเสริมอาจารย์จูหลิงเต่าเมตตาสนับสนุนต้องขอขอบคุณผู้แนะนำรับรองอีกทั้งได้พึ่งรัศมีบุญจากว่าที่พุทธะในอนาคตทุกๆท่าน ขออัญเชิญพระโอวาทท้าวสักกะเทวราช มาร่วมศึกษา กับทุกท่าน การปลุกชาวโลกมหันตภัยอันน่ากลัวใกล้ตัวแค่ในตา มารทั้งห้ามากวาดล้างโลกดุร้ายยิ่งทุกคนจัดแจงรีบป้องกันแต่เนิ่นๆถึงเวลาเกิดเหตุเสียใจภายหลังการปลุกชาวโลกอธิบายชัดเจนณเวลานี้จงรีบ บำเพ็ญคุณธรรม ภัยพิบัติใกล้ตัวร้ายแรงนักบัญชีหนี้กรรมหมื่นปีต้องชำระเหล่าทวยเทพอริยะได้จัดเตรียมทำบัญชีไว้ก่อน ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต มีหนี้ต้องชดใช้หนี้ชีวิต หนี้ในบัญชีหนีไม่พ้น เหล่าอสูรร้ายได้รับคำสั่งให้ลงสู่โลกมนุษย์ โลกแสงสี สุรานารีพร้อมกันอีกอึกทึกครึกโครม เอ็ดอึงพาให้เสียก่อเกิดฆ่าฟันทั่วทุกหนทุกแห่งทั่วโลกา พาให้โลกวุ่นวาย คนทุกประเภทอยู่อย่างไม่เป็นสุขโจรผู้ร้ายชุกชุมทั่วทุกหัวระแหงทุกคนต่างแสดงตนเป็นวีรบุรุษผู้กล้า บ้างแย่งชิงบ้างหลอกลวงบ้างจับตัวเรียกค่าไถ่โจรขโมยก่อความวุ่นวายทหารออกมาปรากฏทุกคนถูกบีบบังคับจนอยู่ไม่ได้ บ้างถูกปืนยิงตาย บ้างถูกมีดฟันตายไปเมืองผี บ้างถูกไฟเผาตายบ้างกระโดดน้ำฆ่าตัวตายทั้งหมดล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยที่ก่อไว้ในอดีตชาติ ชาติก่อนก่อกรรมไว้ ชาตินี้มาชดใช้ อดีตชาติทำกรรมไว้ ชาตินี้มาชดใช้ กรรมสนองกรรมในชาตินี้ ตามสนองในชาตินี้ไม่ผิดพลาด คนมีบาปเทพเทวารู้ ทุกคนล้วนมีธงปักอยู่บนศีรษะเป็นสัญลักษณ์ ไม่จำต้องบุคคล ไม่จำตัวบุคคลจะดูสัญลักษณ์จากธงเป็นเครื่องหมาย ในการตอบสนองตามจริง ปักธงเขียวถูกยิง ถูกระเบิด ปักธงแดงถูกไฟเผา ปักธงดำจมน้ำตาย ปักธงขาวต้องคมหอกคมดาบ มีแต่ผู้สั่งสมคุณงามความดีทำบุญทำทานถูกปักธงเหลืองเทพเทวาคุ้มครอง คนทำความดีได้รับบุญวาสนาอยู่สุขสบายเทพเทวาคุ้มครอง ไม่สู้บำเพ็ญธรรมจึงรอดพ้นภัยได้ มนุษย์โลกควรเร่งรีบเสาะหามหาธรรม ไม่แสวงหามหาธรรมจะไม่รอดพ้น ภัยพิบัติในครั้งนี้หาขอบเขตไม่ได้เลือดนองเหมือนสายน้ำ กระดูกกองเป็นภูเขา ผู้บำเพ็ญธรรมพ้นจากภัย นั้นยากที่จะหลุดรอดได้ ถ้าไม่มีธรรมะ เหล่าเทพเทวา สถิตกลางนภานำบัญชีมาชำระสะสาง ใครถูกเรียกใครเป็นหนี้ ใครมีหนี้คนนั้นจะต้องชำระ ใครชาติก่อนทำความชั่วไว้ ใครชาติก่อนทำกรรมดีไว้ หักกลบลบหนี้ มาดูว่าชั่วมากกว่าหรือดีมากกว่า หากมีความดี เทพเทวาคุ้มครอง เทพเทวาปกปักรักษา มักอยู่เย็นเป็นสุข ชั่วมากกว่า เทพเทวาลงทัณฑ์ เทพเทวาลงทัณฑ์ ประสบภัยมาร วุ่นวายทั่วหัวระแหง เพิ่มภัยแล้ง นักเลงอันธพาล โรคภัยไข้เจ็บระบาด ทั้งในและนอก ทนอดอยาก เผชิญความวุ่นวายไม่แน่ว่าการขู่กรรโชกจะทำให้เสียชีวิตได้ คิดคิดดูน่าตกใจ วันข้างหน้าจะมีคนตายมากมาย สิบส่วนตายเก้าส่วน เหลือเพียงหนึ่งส่วน เทพเซียนคิดคำนวณไม่ผิดพลาดแม้แต่น้อย อันนี้เป็นบางส่วนที่ร่วมศึกษาบอกให้รู้ว่าเราเจออยู่ในความทุกข์ที่เป็นอยู่ไม่ต้องเห็นภาพ แต่ทุกคนนั้นได้มีภาพติดตาอยู่ในโซเชียลทุกวันข่าวสารทุกๆเวลาเราทุกคนนั้นได้ติดตาอยู่กับมหันตภัยโรคระบาดร้ายที่กลืนกินชีวิตของ ผู้ร่วมชะตากรรมในโลกนี้ ดังในกันของพระโอวาทจะบอกให้รู้ว่าสิบส่วนตายเก้าส่วนเหลือเพียงหนึ่งส่วน พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดคำนวณไม่เคยผิดพลาดแม้แต่น้อย จะร่วงเหมือนใบไม้ร่วง ถ้าเรายังไม่รีบปักธงเหลืองการปักธงเหลืองถือศีลกินเจแบบชิงโขก็ต้องเป็นกินเจถือศีลบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในช่วงที่ เกิดเชื้อโรคร้ายแม้กระทั่งไข่เรายังต้องหลีกเลี่ยงเพราะเชื้อโรคนั้นปะปนอยู่อาศัยกับน้ำเชื้อ ได้ ทุกๆอย่างที่เกาะแล้วติดได้ ต้องระมัดระวัง การกินเจต้องบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่ไม่เอาเนื้อสัตว์เข้าปากไม่กินไข่ ไม่กินนมแต่หมายถึงว่า ปากก็ต้องบริสุทธิ์การพูด จะต้องบริสุทธิ์การ กระทำก็ต้องบริสุทธิ์ความคิดก็ต้องบริสุทธิ์ ทุกอย่างรวมกันคือชิงโขปักธงเหลืองได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดูหน้าแต่ดูที่ธง หักกบลบกันมีความชั่วมากกว่า ก็จะเป็นไปตามการวิบัติของโรคระบาดร้ายถึงแม้เราได้รับวิถีธรรม หาได้มีธรรมะไม่ไม่ดูว่าเรารับธรรมะแล้วหรือไม่แต่ให้ดูว่าเรามีธรรมะหรือไม่ ถ้าความดีมีมากกว่าเทพเซียนให้การปกปักรักษาคุ้มครองบุคคลที่มีธรรมะ ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในสถานธรรม ใน การนี้คับขันยิ่งนัก อนิจจังเจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าขานในพระสูตรตำรา อยู่ที่ กาลเวลาที่ทุกคนได้ประสบผลอยู่ณขณะนี้เราทุกคนตื่นตระหนกและอยู่ในความ ที่ น่าสะพรึงกลัวอย่างเรียกว่าเกิดกลียุคทุก หนแห่งมีความโกลาหลวุ่นวายยื้อแย่งอาหาร แม้กระทั่งเครื่องช่วยหายใจยารักษาโรคจะขาดแคลน น้ำข้าวจะเข้าถึงยากคนอดตายก็มีมากคนเป็นโรคระบาด ก็เริ่มมีมากขึ้น คนขาดอาจะอากาศขาดการที่จะเข้าถึงยารักษาโรคได้อย่างง่ายก็เริ่มที่จะ ขาดแคลน เห็นว่าภัยทั้งสามและความทุกข์ยากทั้งแปดนั้นได้กระเถิบเข้ามา พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวเตือนชาวโลกไว้ มามากถึงการ ก่อนแล้วเกิดผลในการนี้เราจะกล่าวโทษใครดีเพราะ ทุกอย่างอยู่ที่การไม่ระวังตัวของแต่ละบุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่าล่วงรู้ก่อนแต่ไม่ได้บำเพ็ญตามที่เราได้รู้ตัวก่อน ยังใช้อุปนิสัยเดิมเหมือนเก่าก่อนที่ไม่ได้ล่วงรู้ในหนทางข้างหน้านับเป็นความอดสูยิ่งกว่าบุคคลที่ไม่ได้ล่วงรู้และไม่ได้ รับธรรมะเฉกเช่นผู้ปฏิบัติเยี่ยงเราหวังว่าการรับการปฏิบัติ การดำเนินให้ตรงกับมาตรฐานของผู้ปฏิบัติจะสามารถ อยู่รอดปลอดภัยในยุคท้ายปลายกัปได้เป็นหนึ่งใน สิบคือเราจะได้ไหมเพราะฉะนั้นความทุกข์เข้ามาเยือน ศึกษาบทอริยสัจแห่งชีวิตความทุกข์ร้อนนั้น ไม่ได้มีมากกว่าจิตใจที่มีร่องรอยแห่งความทุกข์และความร้อนอยู่ข้างในจิตใจ เมื่อมีหนี้เวรกรรมต้องชดใช้ ยังไงก็ไม่อาจจะรอดพ้นภัย เราบำเพ็ญมีบุญกุศล ถือศีลปากว่าแต่ตาขยิบนั้นหาได้จะรอดพ้นไม่ มิใช่เพียงแค่เกี่ยวกรรมเรื่องการเข่นฆ่าสรรพสัตว์ แต่การที่เกี่ยวกรรมด้วยสรรพเรื่องราวยังไม่ได้รับการยกเว้น รีบสำนึกขอขมากรรม รีบ ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมให้สมจริงดั่งที่ล่วงรู้หลักธรรมเปิดเผยความลับฟ้า เปิดเผยความลับดิน เปิดเผยความลับของนรกและสวรรค์ยังจะแชร์เชือนด้วยเรื่องอันใดหวังเพียงแค่เสพสุขกับการอยู่กิน ถ้ายังเบียดเบียนเลือดเนื้อชีวิตสรรพสัตว์ เราก็ยังต้องชดใช้ ไม่ได้รับข้อยกเว้น ผู้ที่ชิงโคกินเจแต่ประการใด การละเมิดชีวิตสรรพสัตว์ ค้าหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นที่ถูกแล่ เราจะต้องมีการ โดนแล่ออกตามที่เรานั้นบรรจงเชือดเฉือนแล่เนื้อและ สูบเลือดของสรรพสัตว์ เราทุกคนยังไม่อาจที่จะวางมีดลงได้ ยังจะต้อง ถูกกักกันชดใช้เหมือนสรรพสัตว์เหล่านั้นที่อยู่ในที่ถูกกักขัง ให้ ต้องตายและถูกทอดขายในตลาด สิ่งต่างเหล่านี้ ไม่อาจจะกล่าวโทษฟ้ากล่าวโทษดินกล่าวโทษ ในสรรพสิ่งใดได้ขอให้เรานั้นบำเพ็ญให้จริงปฏิบัติบำเพ็ญให้จริง ในความทุกข์ยากทั้งแปดขึ้นอยู่กับตนแล้ว การบำเพ็ญจิตตนข้างในคือการเกี่ยวพันกับความทุกข์ยากทั้งแปดนั้นเข้ามาสะสมในจิตญาณตัวเองทั้งนั้นความทุกข์หาได้มีจากภายนอก เพียงแค่มาเผชิญ ร่วมกับโลกแห่งการผจญทุกข์แต่ในจิตเราพ้นทุกข์แล้วหรือไม่คือ ปัญหาของการบำเพ็ญร่วมกับชะตาโลกในยุคสาม ถ้าอยู่ในโลกที่อิสระเสรีไร้ความทุกข์เช่นวิสุทธิเกษตรไมเตรยะ แต่ในจิตยังมีความทุกข์ตรมอยู่แล้วนั่น เรามิอาจจะอยู่ร่วมกับพระศรีอริยเมตไตรได้ อย่างเรียกว่าหลุดพ้นจากทะเลทุกข์ จิตที่มีความทุกข์รุมเร้า ด้วยอำนาจของความเพ้อ ด้วยรังสรรค์ความทุกข์ตรมเข้าสู่จิตตนทุกขณะ มิใช่เผชิญกับโรคระบาดร้ายแล้วจะมีความทุกข์อย่างสม่ำเสมอ ความทุกข์อยู่ในจิตของตนคือการรุมเร้าด้วยเชื้อโรคทางความคิดที่คิด เกี่ยวเอาความทุกข์นั้นมาสะสม น่ากลัวยิ่งกว่าโรคระบาดร้ายที่ทุกข์เกิดจากเชื้อโรคภายนอกนั้นเล็งหาผู้มีกรรมสัมพันธ์ เรามีความทุกข์อยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่อันตรายมากกว่า ขอให้เราบำเพ็ญปฏิบัติ เชื้อโรคนั้นไม่ได้อุบัติจากข้างนอก ทุกอย่างนั้นอุบัติเกิดจากความคิดของตนข้างในเป็นสำคัญ เมื่อสังขารเป็นรังแห่งเชื้อโรคแต่กำเนิด เมื่อเกิดสังขารก็ย่อมเป็นรังของมาร มีเชื้อโรครุมเร้าอยู่ในร่างกายคู่ขนานกับการมีอายุไข เราจะกลัวหวาดหวั่นไปใหญ่ ในเมื่อเกิดมาก็มีเชื้อโรคอยู่ข้างกาย แต่ถ้าเชื้อโรคเกาะกลุ่มอยู่ข้างในใจ สิ่งนี้ที่ต้องหวาดหวั่นว่าจะเกิดร่างกายมีเชื้อโรคอยู่ทุกชาติไป สิ่งตรงนี้ให้เรานั้นเชื่อมั่นในวิถีอนุตตรธรรม หลักสัจธรรมแท้ ได้เจรไนเห็นความทุกข์ทางกายและความทุกข์ทางใจ ที่อันตรายมากกว่าเพียงแค่รับเชื้อโรคเข้ามาสู่ทางกาย ดับชาติหนึ่งเชื้อโรคได้ อยู่ร่วมกันมิได้ ร่างกายต้องถูกตัดรอนจบหนึ่งชาติภพ แต่ถ้าเชื้อโรคทางใจความทุกข์ทางใจนั้นอยู่กับเราทุกชาติภพ สิ่งต่างเหล่านี้ให้ระยับ ให้ ระงับยับยั้งในความทุกข์ทางใจที่เกิดจาก ต้นเหตุคือหนี้เวรกรรมภายในทั้งหมดล้วนเกิดจากขันธ์ห้า ภายนอกเกิดกายมีเกิดแก่เจ็บแล้วตาย มีความอาลัยคือทางใจที่เกิดจากการพลัดพรากความ อาวรณ์ถวิลหา ความเป็นอริคู่ศัตรูชาติกำเนิดเกิดขึ้นทางใจแต่ทางกายยัง ตีสองหน้า การเกิดด้วยความไม่สมหวังดังที่ใฝ่ฝันอยากปรารถนากิเลสข้างในสี่ข้อคือความทุกข์ข้างในยากจะเห็นร่องรอยความทุกข์ทางกายจากการเกิดนั้นก็มีอยู่สี่ข้อให้เกิดแล้วก็ตาย ทั้งหมดนี้คือแปดความทุกข์ให้ผ่าตัดออกมาถึงแม้ดับกายแต่จิตนั้นไร้ทุกข์กลับคืนสู่ความอิสระเสรีอย่างเที่ยงแท้ ไร้เชื้อโรคทุกทุกชาติกำเนิดไม่มีกายก็ไม่มีโรคร้ายหวังว่าบทอริยสัจแห่งชีวิตจะเข้าใจกระจ่างถึงความทุกข์ข้างในและความทุกข์ข้างนอก ถ้า มีการถูกลุมเล้าด้วยเชื้อโรคมา เข้าสู่ร่างกาย ยากจะทนทานได้แต่จิตใจข้างในไร้ความทุกข์โดยดุษฎีขอขมากรรมชำระล้างหนี้เวรกรรมอดีตเคยล่วงเกินบัดนี้เรารู้แล้วถึงการชดใช้ยินดีที่จะชดใช้ ให้กับความเจ็บปวดเขาคือความเจ็บปวดเราติดโรคร้ายคือการที่เรานั้นนำความทุกข์ร้ายใส่ ให้กับใน สรรพสัตว์แห่งโลกจึงเกิดเป็นการชดใช้สิ่งต่างเหล่านี้เรายินดีที่จะชดใช้ถ้าถึงคิวเวรกรรมที่ถึงส่งกับเราเป็นแน่ถ้าไร้ซึ่งหนี้เวรกรรมสะสมกับการ ให้ร้ายผู้อื่นต้องทุกข์ร้ายเราก็จะไม่รับผลของเชื้อโรคร้ายอย่างแน่นอน ให้ย้อนมองส่องตนจะรอดพ้นหรือไม่หาได้ใช่แค่วัคซีนที่มา กระตุ้นภูมิต้านทานแต่อยู่ที่บุญกุศลที่จะต้านทานให้เกิดการ ชดใช้ นั้นเป็นผล แห่งการไม่รอดแน่ บำเพ็ญที่จิตข้างในถ้าถึงเวลาต้องเป็นไปก็ต้องเป็นไปตามวิบากยินดีเสียสละ เมื่อถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวร ขอรับบุญกุศลแทนเราก็จะรอดพ้นภัย วันนี้ขอร่วมผูกบุญสัมพันธ์เพียงเท่านี้หากพูดไม่สมบูรณ์ประการใดขอให้พุทธอริยเจ้าโปรดเมตตาประทานอภัย